มา ขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรงถอยมาถอยมา มาห่างห่างห่าง หักไปเลยหักไปเลยหักไปเลยพี่ ห่างห่างห่าง หักเบิร์ดหักเบิร์ดมา มา ไม่โอ้ หักไปเลยเอามันวิดแล้วไหม มา ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรงพี่ ขึ้นล้อตรงมาขึ้นล้อตรงมา ขึ้นล้อตรงมาก่อน ขึ้นล้อตรงมาขึ้นล้อตรงมาก่อน มาอีกซอยสุดท้ายครับซอยนี้ก็ไม่น่าเท่าไหร่ ตรงมาก่อนตรงมาก่อน ไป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  ไปไป อ่ะกราบสวัสดี FC นะครับตอนเช้าๆครับวันนี้นะฮะ มาครับผมวันนี้ก็ เดี๋ยวมีการ ส่งรถนะครับเนี่ย คันนี้เลยครับช.รุ่งทิวาครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งที่จังหวัดไหนเดี๋ยวคอยไปติดตามชมนะครับเดี๋ยวรถคันนี้เราจะ เอาไปแลกนะครับ เอาไปแลกกับรถกระบะนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมครับวันนี้นะฮะ ว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ อันนี้ก็เช็ค ระบบอะไรเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย โอ้เย็นมากครับหนาว เอาขึ้นแม่ขึ้นแม่ ไอ้จ้อย ขึ้นแม่ เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันครับโอ้โหวิ่งอย่ากลัวกลัวกลัวไม่ได้ไป โอ้โหคันนี้ เว้ย คันนี้ไปอ้อเกียร์เข้าง่ายมากครับเป็น power shift นะครับเข้าไม่มีก็แก๊กก็แก๊กเลยนะ นี่ฮะ ไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันครับ นี่ฮะ นี่ครับไฟท้ายโอ้โหรถ เต็มเต็มเลยครับคันนี้ ไปครับผมเดี๋ยวผมขับ6ล้อไปนะครับเดี๋ยวมีงานต่อวันนี้นะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานครับ
กรุณาเลือกใบขับขี่ด้วยค่ะ
เนี่ยผมมาถึงแล้วครับผม นะหัวหน้าสอนมาถึงพอดีนะฮะไม่รู้ว่าจะเข้าซอยได้ไหมนี่บ้านแก อยู่ข้างในนะฮะเห็นไหมรถหกล้อผมจอด เลี้ยวเข้าได้ไหม นะฮะเดี๋ยวไปรับหัวหน้าสอนก่อนจะเลี้ยวเข้าได้ไหมซอยนี้ เล็กมากครับ เนี่ย โอ้ขึ้นเขาภูพานอย่างเร็วเลยวิ่ง80 90เท่ากับผมเลยรถคันนี้นะฮะเนี่ยโรงเรียน นายางครับ ไปดูฝั่งนู้นครับ หัวหน้าสอนตีโค้งแล้วนะฮะ ไปเลยสายไฟมันสูงอยู่ เอากระเบื้องตัวน่ะ ทันพิษวะ ฮะ
เรื่องมันวิทย์ปุ่มนี่นั่น
ถอยหลังก็ได้ตัวถอยหลังก็พุ่น
ถอยหลังโค้งมาไหม
ถอยหลังไปตรงมานี่ บัวข้างหน้ามันกว้างอยู่ เนี่ยพื้นที่แคบๆครับ ได้อยู่นะ
นี่เราติดพุ่มอยู่แล้วนี่
ฮะ เอาก็ถอยหลังได้ไหมถอยหลังเขาหันน่ะ
แล้วก็ถอยหลังโค้งนี่แล้วก็ถอยหลังคนนี้
ถอยหลังเขานี่ยัง
นี่ไปทางไหน
พุ่นไปทางพุ่น เดินหน้าไปเว้ย
เดินหน้าไป
มอไซค์มอไซค์ พุ่นจะไปเบิ้งข้างหน้าผมไหม โอ้รถลายแล้ววะ ซอยน้อยๆอะไร โอ้วิทยุก็นะ วิทยุก็อยู่หน้ารถ เหยียบคลัตช์ไม่สุด ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรง มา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  มามา ห่าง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  ห่าง หักมาเลยหักมาเลยพี่หักมาเลย มา ขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรงถอยมาถอยมา มาห่างห่างห่าง หักไปเลยหักไปเลยหักไปเลยพี่ ห่างห่างห่าง โอ้ แกซื้อรถบัส12 เมตรออกซ้ายได้ออกซ้าย โว้ โอ้ย ใจเย็นใจเย็น หัวหน้าสอนถ้ามีรถมากดดันนี่แกจะกดดันนะฮะ มาไปเหลืออีกแยกทางนู้นครับ พุ่นข้างหลังพุ่นไป ออกซ้ายไหม เอาขึ้นแม่ขึ้นแม่
ออกไส้ได้อยู่นี่
จะออกซ้ายผู้แม่ไหมทางโค้งไหม
เพิ่นว่าอยู่พุ่นก็มีทางพ่วง ทางออกมากันเลย
โอ้มันบ่ได้หรอก ไปสายไฟห่าง
แล้วเพิ่นสิออกไงล่ะ
เพิ่นนอนนี่หลายซอยอยู่ผู้คนมาคน
เกี่ยวกันหรอก
กูก็ยับออกได้สูกูบ่เห็นกระจก
เออตรงไปตรงไป ตรงไปก่อนพี่ตรงไปก่อน หักไปเลยหักไปเลยหักไปเลย เบิดเลยเบิดเลยเบิดเลย หักไปเลยหักไปเลย หักเบิดหักเบิด หักเบิดหักเบิดมา มา ไม่โอ้ หักเบิดเลยเอามันวิดแล้วไหม มา ไม่
คนเลยมา
ถอยหลังถอยหลัง เอาปาดรถไถบาทนี่ พ่อมาหักมา หักมา มา โอ้ ตัดไม้ให้เขาแล้วทั้งพันไถ ทั้งไถหน้าทั้งตัดต้นไม้ต้นมะม่วง มา เบาเบาเบา มาเดี๋ยวไปดูอีกซอยหนึ่งครับ ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรงพี่ ขึ้นล้อตรงมาขึ้นล้อตรงมา ขึ้นล้อตรงมาก่อน ขึ้นล้อตรงมาขึ้นล้อตรงมาก่อน เกียร์หนึ่งกับเกียร์สอง ขึ้นล้อตรงมาก่อน ขึ้นล้อตรงมา เบิ่งเฮือนมันได้นั่นตรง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 มาดิตรงมาดิ มาโอ้โห แต่ละซอย เอาเข้าได้ <laughs> จะออกได้ไหมมาเหลืออีกซอยหนึ่งครับนี่ซอยนี้ก็มหาโหดเหมือนกันนี่ ซอยนี้ มาอีกซอยสุดท้ายครับซอยนี้ก็ไม่น่าเท่าไหร่ ตรงมาก่อนตรงมาก่อน ไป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  ไปไป โอ้ย มันซื้อมาอย่างวะ <laughs> ซอยเข้าบ้านครับ โอ้แกทุบกำแพงออกแล้วนี่ โอ้โหเลียขาดอะวะจนคิว ฮะ โอ้เหนื่อย วิ่งกับรถ มาครับนี่ครับแกจะมาตี turn โอ้แกมีรถบัสด้วยนะ นี่ฮะรถบัส แกจะมาขายของพวกนี้ฮะตามตลาดนัดมั้ง ฮะ พวกแกมีรถบัสอยู่คันหนึ่งอยู่จอดตรงนี้แหละ แกจะมาขายของมั้งครับ แต่ นะฮะ ของผมวันนี้นะฮะผมจะมา เอามาตี turn กับคันนี้ครับเนี่ย คันนี้ครับ เดี๋ยวมารอชมคลิปหน้าครับคันนี้ นะฮะ d-max ครับ โอ้โห มา เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ กับคันนี้ครับผมไปดูเดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ย ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คันนี้ครับเป็น หน้าคอมเร็วแล้วครับตัวนี้นะ โอ้ทะเบียนขาดด้วยครับนะ ยังไงครับเนี่ย นะเดี๋ยวไป คอยชมคลิปหน้าครับคันนี้นะครับว่าจะจบไหมครับ เพราะว่าแกเอามาตี turn นะครับ ตังแกไม่พอนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้กันไหมนะฮะ เดี๋ยวมาคอยชมครับคันนี้นะฮะ เป็นรถ หัวเดียวครับ ไม่รู้ว่า จะได้ราคากันไหมครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยยังไงนะครับโอ้โห ไป เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอ้าวลืมบอกไปครับวันนี้ก็มาส่งที่อำเภอบ้านแพงนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ นี่ฮะบ้านก็แพงธรรมดาครับ แกโกดังเก็บของพวกน่าจะเป็นพวกพลาสติกแบบนี้นะครับขายกระมังวันนี้นะฮะ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ